ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ
เฮ้ยตื่นเลย
ดูแลไงเอว่านะเอมันเย็นดูไงว่างถึงต้องคอยตั้งไม่ดูไง
มา หลังจากที่เราพักเซาเมื่อยกันเนาะ นะฮะหายเหนื่อยแล้วตอนนี้ก็
มันไอ้นี่นะ มันเย็นอยู่นะ
ได้เวลาทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะวันนี้ก็ยายของน้องๆนะผมก็จัดแกงหน่อไม้นะอบหน่อไม้ใช่ไหมเขาเรียก
ไม่เราก็เราไม่ได้ทำอะไรก็แค่นั่ง
แกงแกง
แกงหน่อไม้นะผมมาให้นะแกงหน่อไม้ใส่ปลา
แกงหน่อไม้ใส่ปลา
อืมตรงนี้อะไรไปทาตรงหน้าไหม
ปลาช่อนหรือเปล่า แล้วก็มีก้อยหอยนะครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีต้มจืดที่เราเอามาจากบ้านเนาะอันนี้ข้าวผัดหรือเปล่า
ก็จะมาทา
ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่นายเอาข้าวผัดไหมยังเหลืออยู่นะ
ข้าวผัดก็ได้
เออเอาข้าวผัดข้าวผัดให้พี่นายนะกับพี่บ่าว
เออผมต้องพัดดีกว่าผม ผมนะ
แต่พี่บ่าวพอไหม
ครับผม
ไป
ถ้าไม่พอให้พี่บ่าวหมดเลยก็ได้
พอพอแล้วไปแล้ว
เพราะว่าเมื่อเช้าพี่เดย์ทำข้าวผัดเนาะแล้วก็ห่อมาด้วย
เพราะเช้าผมกินไปแล้วไง
เออผมยินเช้าเลย
อ่าพี่บ่าวขอเป็นข้าวผัดนะ
บ่าวเทโซสวัสดีครับ
ในโพธิ
มา
รอครับรอกำลังใจหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวหาที่นั่งให้น้องไอซ์ก่อน
FC บ่าวไทโซจะพูดช้าๆนะครับผมให้ FC ได้ฟังเข้าใจกันนะครับผม มี FC บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยบ่าวไทโซเอ้ย
มาน้องมาน้องบอล ไม่หิวบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยเจะของฟังจะของกับบ่เข้าใจกันเนาะ
น้องไอซ์นั่งไหนดี
ตัดลิ้นทิ่มบ่พี่น้อง
โอเค
พี่บ่าวก็เผยแล้วจะตัดลิ้นตัวเองทิ้งในฟิ
ตัดลิ้นเอา
มาโกโกไล
เดี๋ยวเอาเอาลิ้นเขียนหน้าเข้าไป
จัดไป
มันใจจะสั้นเหรอพี่บ่าว
นั่งนั่งก็ได้โกโกไล
เออผมไม่ถ่ายคลิปก่อน
นะ ตัดลิ้นไก่
อ๋อไปถ่ายคลิปเหรอไอผมเปิดให้ไหมอะ
เอาละครับเอ็กซ์นะ
ฮะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้นะ
เนี่ยครับ
โทรศัพท์อยู่นี่
จะสื่อสารผมด้วยครับผมจะเป็นนี่แหละ
ไปเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ก็ได้ไม่ต้องออกมา เดี๋ยวโกโกไลยุ่งยาก
ฟังรู้เรื่องบึกภาพครับพี่น้อง
เดี๋ยวเปิดคลิปให้โกโกไลก่อน
เดี๋ยวนะ
อย่าอย่าปิดเพลงตัวเองเยอะครับผมมันปิดเพลงตัวเองเยอะมัน
การที่เราทำ
โกโกไลไม่
ยูทูบเรา
ใช่
ค่อยสบายนะเดี๋ยวผมจัดให้
ต้องเป็นตัวตนของตัวเองเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ผมว่าผมผมอยากเปลี่ยนแปลงอยู่ก็
หากล้องโกโกไลไม่เจอ
เป็นตัวตนของตัวเองเคยเป็นยังไงก็อย่างนั้น
ก็อยากเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนั้นมันไม่ดีเมื่อเช้าเออเออบอกแล้วพี่
เจ้าไม่เอาลงอ่ะ
บ่าวว่า มีสองอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง
ไม่เอาลงอ่ะคลิปนั้นอ่ะ
อ่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะครับ FC
อยากไม่กล้า เขาถอยงอกเลยสิ
ไม้แล้วก็ก้อยหอยพี่น้องแล้วก็คั่วกลิ้งปาดตัวพี่น้องเอ้ยมี
ตอนนี้ผมก็เปิดกล้องให้โกโกไลท์แล้วนะฮะ
เอาก่อน
อย่างที่สีโพดโพด
ปึ๊บเอาเรียนกว้างใช่ไหมโกโกไลท์
อร่อยทั้งนั้นเลยนะทุกท่าน
เรียนกว้างใช่ไหม
เหลือไหมพี่บ่าวหรือว่าหมด
จัดหนักจัดเต็มมีข้าวผัดอีกนะพี่บ่าวตบท้ายด้วยข้าวผัด
โอเค มา FC ครับมากินข้าวด้วยกัน
ล้างมือล้างไม้ก่อนนะทุกท่าน
ครับใช่
อาจจะต้องไปอยู่ข้างๆที่เรา
นะครับผม
พ่อไม่อยากอยู่กับพี่บาง
วันนี้คือเราจะเอาให้เสร็จงานรอบนอกนะครับผมมีเรือในห้องครัวนะครับผม เดี๋ยวเอ็กกี้ทาลงเหล็กเสร็จก็จะทาสีก่อนเนาะ
เอาพี่ขึ้นข้างบนก่อนได้
ฮะ
พี่ขึ้นข้างบนก่อน
ให้ผมจะ
จะได้ฝั่งนี้ไม่ได้
เหลือเหลือเหลือบานเดียวเหรอ
เดี๋ยวบ้านหนึ่งหาน็อตอยู่
อืม
โอ
อืมอร่อยเว้ย
ใน้ในนั้นน่ะมีไหมน็อตใน
อร่อยมากเลย
ของ
ใช่
ไม่ได้
ท่อน้องอ่ะ
อืม
หมดแล้วใช้หมดแล้วเมื่อกี้นี้
ที่ยาวๆนะ
ของคนจะเยอะกว่า
ใช่
เออมาแล้วอยู่ไหน
มีมีหกตัว
ข้างบนอ่ะมีนะเจข้างบนอ่ะน็อตยาว มี
เออเออ
เอาลงมาแล้วเมื่อกี้
ผมหาแล้วนะวันนั้นอะ
เอาลงมาหมดแล้ว
มีหกตัว
อืมเอาลงมาหมดแล้ว
มีหกตัว
เหรอ
ที่จะเอาประมาณนี้เอาลงมาวันนั้น
เออโอเคแค่นั้น
ที่เหลือเป็นน็อตสั้น
มาทุกท่านครับผมกินข้าวครับ
อยู่ไหน
เอาไหม
มาเอิร์ธเรา
โอ้ลืมลืมบอกไปว่ามีคั่วกลิ้งด้วยครับ FC
โอ้โห
เพราะคั่วกลิ้งเราทำมาจากบ้านเมื่อเช้านะ
บวกลิ้นนะครับบวกลิ้น
แบ่งสองจานไหมเผื่อพี่เขาอยู่หรือว่าจานไม่พอป่ะ
หัวกิ้ง
เฮ้ย โทรศัพท์พี่เบา
ร่อยจังหู
ได้อยู่ได้อยู่
เราไปขอจานบ้านโน้น
พอไหม
อืมจานไม่พอ
หัวพี่ไม่ถึง
กินครัวกลิ้ง
จานไม่พออีก
หัวกิ้ง
คนใต้ก่อนนะครับเอฟซี
ประมาณกี่จาน
จานเดียวหรือเปล่าสองหรือเปล่า
นะ
จะหนึ่งจานเหรอ
รอยจนหูนะพี่น้องรอยจนหู
จานเดียวเหรอ
อือฮึ
อ่ะหนึ่งจานแล้ว
มาเจอสองเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวพอดีว่าจานไม่พอนี่สิ
สองก็ได้น้องเอิร์ธสองเด้อ
เจอเลยสองเลย
ช้อนเดพอไหม
จะได้แบ่งกัน
ช้อนพอค่ะช้อนเยอะ
โอเค
ตัวทีมงาน
เดี๋ยวเรารอน้องเอิร์ธไปเอา
ช้อนพอไหม
เดี๋ยวผมไปบริการเขาจาน
ช้อนเอาจานนะฮะ
อ่าช้อน
บาวที่โซกินกินข้าวผัดนะมัน
กินง่ายๆครับผมวันนี้เดี๋ยวผม
แตง
ไล่เมนูอีกรอบนึงนะฮะก็จะมีในส่วนของแกง
อันนี้
นั่น
หน่อไม้นะฮะ
ขออนุญาต
แตงอ่ะ
ก้อยหอยนะครับผมคั่วกลิ้งนะฮะแล้วก็ต้มจืดนะครับผม
ขยับมานิดนึงเผื่อน้องเอิร์ธ
แตงบังกล้องฝั่งแตงไปฝั่ง
เดี๋ยวแบ่งก่อน
โอ้ยแกงหน่อไม้
นู้นหน่อย
อาจารย์สอนผู้ใต้เหรอ
ฮะ
แล้วผักอันนี้แหละกินกับอะไรเนี่ย
เร่งก่อนด้วยครับ
ร้อยร้อย
ฮะ
แรง
เร่งก่อนด้วยครับ
เออสอนเราได้เนี่ยนะ
ได้ต้นกับไหนครับ
สอนผมผมจะบอกบอกผู้ใต้เป็นนี่
อ๋อได้เลยครับผมได้ได้
ได้ใช่ไหม
ก็ได้มาเลย
ครับผม
ถ้าถ้าพูดคำว่ารอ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 แล้ว
ไม่ลำบากใจใช่ไหม
รอจะมุ่ง
รอเลยรอเลย
รอเขาใช้คำว่าไงรอ
ล่ออาคาด
ฮะ
ฮะ
ล่ออาคาด
รอหาคาด
รอหางขาด
รออาฆาต
รอหางขาด
ล่อขาดได้ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นนะ
อืม
อ๋อสอนภาษาใต้ให้พี่บ่าวด้วยนะครับ
ร้อยแรงร้อยแรงนี่คืออะไรร้อยแรง
รอยเร่ง
อร่อยแรงอร่อยมากมากอะไรประมาณนั้นน่ะ
ครับผม ส่วนมากเขาบอกร้อยแรงอะไร
อะไรเหรอ
เอาไหม
ก็ช่างเขาบอกร้อยแรง
ครับผมร่อยแรงร่อย
จะได้เก็บฐานนะ
รอยจังหูพี่บ่าว
จังหู้อะไรประมาณนั้นนะ
สมมติว่า
พี่หลวงพี่หลวงเลย
เราทำอะไรก็ช่างเขาบอกโอ้ร้อยแรงร้อยแรงลูกพี
มัน
ใช่ไหม
ก็ประมาณว่าเรื่องนั้นคือสุดยอดแล้ว
ร้อย
มัน
ครับผม
แบบนี้บอก
ร้อย
มันครับ
อ๋อ
มันร้อยมันร้อยมันร้อยแรง
เรามาแลกเปลี่ยนภาษากันนะครับ
รอสองคน
ได
ได้
อยู่ด้วยกัน
้
ครับ โอเค
ผมจะเร่งไต่เป็นแต่ผมเร่งไต่ไม่เป็นนะเดือน
ปกติผม ตั้งแต่มาอยู่กุสุมาเนี่ยผมไม่เคยพูดใต้ใครฟังเลยนะครับ
นะ
เออสอบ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 
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ครั้งแรก กลางวงข้าวอีกซะด้วย
อืมพี่บ่าวถึงกับขอเลย
อืม
ครับผม
อยากพูด
เดี๋ยวเราแบ่งเกมนี้ไป
อ่ะ โอเค
ผมไปอยู่นครศรีธรรมราชเนี่ยอยู่จุดจำเลยนะนะ
อยู่ตรงอยู่อยู่เรือนจ
โอ้อยู่เรือนจำตอนแรกผมตกใจเลย
ไม่ไปทำงานไฟ
ที่ไหนได้พี่บ่าวไปทำไฟครับพี่
เอาเงินพอไหม เอาอีกไหมสภาพเพิ่มได้นะ
ผมไปนครศรีธรรมราชครั้งแรกผมก็อยู่เรือนจำเลยนะ ไปทำงานไฟ
ำอืม
อืมไม่ใช่โดนจับนะ
ใช่เลยจ้ะ
นี่พูดจริงหรือว่าพูดเล่น
ไหน
ไปทำงานไฟอยู่เรือนจำอ่ะ
จริงดิ
จริงเหรอ
จริง
เผยกลางวงใน FC พี่บ่าวเคยเข้าเรือนจำ
ไม่ใช่ไปทำงานไฟ
นั่นแหละเคยเข้าไปทำงานไฟที่เรือนจำ
เนี่ย
เออ
ผมพูดยังไม่สุดเลย
ผมไปงวดนั้นผมก็ดีใจมากๆนะ
กล้วย
ตัวกูอะไรไม่ถึงอะไรกินแผลไม่ได้
กล้วยหมด
ใช่ไหมเอกกี้
ใช่
เอกกี้เคยไปหอไซแล้วภาคใต้นะ
เคยไป
ข้าวเหลือนะเพิ่มได้นะ
ไปหอไซ
ไปฮอด โอ้ไปถึง
ไปเออไปถึง
ไปหอดก็มา
เคยทอด
คุณจะไปถึงไปถึงไปหอดไหนไป
ระนองระยอง
แต่ยอมมัน
ตะวันออก
แต่ยอมมันไม่ใช่ภาคใต้
อ๋อลงลงลง
คนละคนละจังหวัดคนละภาคกันนะ
ลงใต้สุดแล้วก็คือระยอง
จันทร์
อืม
จันทบุรี
ไม่รู้ก็พูดไปทำพื้เลย
เอ้าเราก็ไปจันทร์นะวันนั้นอะ
ไหน
ไหน
ดูลำห้วยอ่ะ ไปดูจันทร์
อืมก
ไม่ใช่จันทร์
จรัญ
รัน
เออจันทร์
หึบอล
ใต้นี้ยังไม่เคยเลยนะ พูดถึงอยากไปนะ
เอาเลย
มันมีอ่ะ
มีโอกาสไปเที่ยวทั่วไทยเนาะ
นู่นถังสีนู่นได้ป่ะ
เอาเลย
นั่งกินไปเที่ยวห้องน้ำ
คุณน่ะจะเป็นอะไรถือว่าคุณน่ะ
เหนือก็ยังไม่เคยขึ้น
อืม
ผมไปหลบระเบิดมาแล้ว
เออ นั่นแหละ
อืมผมเป็นทหารแต่ก่อนผมอยู่คอบูโดนะ
มันจะ
ขอบคุณค่ะ
คอหมู
นั่งแบบไหนมันจะ
พี่นายเปลี่ยนกันมา
มาโอ้ไม่ได้แล้วกินไม่ลงเลยนะเปลี่ยนได้เดินไม่ลงติดพุงนะสูงนะ
เอา
ผมมาอยู่ปัตตานีสองปี
อืม
อืมมากันไปไหน
เป็นอะไรที่สุดยอดเนาะ
ใช่
อันนี้อันนี้นี่เป็นทองทองแดงเปล่าอาจารย์
อะ
นี่นี่นี่ทองทองแดงใช่ไหม
ครับผม
ทองทองแดงเหรอ
ใช่
อ๋อ
เออ
ครับ
ก็ทองแดงหมดเลย
ไม่นี่เต็มจุกเต็มจุกไม่ใช่ทองแดงนะธรรมดานะ
ใครนะ
ประจวบประจวบ
ประจวบเหรอ
เต็มจุกชุมพรนะไม่ใช่ทองแดงนะใช่ไหม
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงเอาได้ไหม
อาจจะกลางเหรอ
อ๋อ พูดพูดพูดใต้อยู่
ตอนไหน
ก็ฟังอายุเรื่องรู้นะ
พูดกลางเหรอพูดภาษากลางเหรอ
ประจวบประจวบชุมพรก็พูดใต้
ได้
เหรอ
รู้ตั้งอ่ะ
ได้แล้ว
หืม
ทองแดงเลยเหรอ
ผมเหรอ
เออโอ้แสดงเราไม่รู้เรื่องหรอก
พูดใต้
ผมมีเพื่อนใต้เยอะ
พูดอย่าง
มันติดเลยนะ
ใต้ถุน
ตอนไม่ใช่ ตอนเรียนอ่ะ เพื่อนในกลุ่มอ่ะมีพี่เป็นคนอีสานคนเดียว
ได้ถูกมาไอ้ขยับมาเอาเลย
อืม
ส่วนมากมีแต่คนใต้เลย
เป็นยังไงเยอะ
เด็กนครเด็ก
โชว์หวานกันนะครับ FC น้องปอนตักให้น้องไอซ์
ยะลา
ใช่เพราะว่าน้อง
พังงาพัทลุงมีหมดอ่ะ
น้องกัปตันไม่ได้ยินใช
พวกพี่อ่ะ
อืม
่เดี๋ยวนั่งแรงกันอยู่
ก่อนผมอยู่กรุงเทพก่อน
หลังจากเรียกผมไม่ได้ยินน้องปอนต้องตักให้เองครับ
ภาคใต้ผมอะ ลายเดี๋ยวเต็มตัวไป เจอไอ้คนลายเต็มตัว
โอ้เพื่อนผมนี่สักเหลือแต่ลูกกระตาเนี่ย
ได้นี่อยู่นี่ทั้งหมด
เออ
จริงตอนติดทหารด้วยกันนะ
เกินละ
ตอนที่ผมเป็นทหารออกรบด้วยกันนะ
โอ้ยยา
เนี่ย
โอ้โห
ไม่
เพื่อน
จบข่าวเลย
ขาขาดใช่ไหม
ฮะ
ขาขาดใช่ไหม
ไม่ไม่เพื่อนอะมันสัก มันสักยันเม็ดตาน่ะ อืม
โอ้นั่นแหละเขาเขาคุกมาแล้วตัดทิ้งแหละเห็นแล้ว
ใช่ไปก็ว่ามันสักอะไรขนาดนั้น
พี่บ่าวตอนเป็นทหารอ่ะ เพื่อนเหยียบระเบิด ถ้าเพื่อนคนนั้นไม่ได้พี่บ่าวป่านนี้โอ้โห
เหรอ
ยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยคล้ายๆผัดเบียร์ผมเลย
ผม ช่วงช่วงผมเป็นทหารอ่ะผม
เขาเหยียบระเบิดปุ๊บพี่บ่าววิ่งหนีเลย
ไม่ได้ผม
ไม่ช่วยเขาไม่งั้นเขาอยู่ถึงทุกวันนี้
เป็นคนแบบนั้นเหรอพี่บ่า
วิ่งหนีเยอะเลย
เราเสียหายผมไม่เลยนะ
เสียหาย
สนุกสนานกลางวงข้าวครับ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
FC
ไม่ใช่ผมเป็นคนอย่างนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อช่วยเนาะช่วยเนาะโอ้ก็นึกว่าอยู่
ผมไม่ใช่คนพันนั้น
นึกว่าอะไรเอาค้อนเอาอะไรทับ แบบเหมือนเหมือนกัปตันเจอไหมเอาค้อนมาทับแทนอะไรแบบนี้
เอ้ย
ไม่ใช่นะ
กัปตันทำอะไรเหยียบกับระเบิดเหรอโอ้
อืม
แต่ว่าผมผมผมเชื่อพี่เอกแหละเพราะผมสัมผัสมาแล้ว
ครับ
วันนั้นที่ไปทำข่าวกับพี่บ่าวน่ะ
อืม
ทำไมคุณบอกอะไรถึงบอกถึงบื้อ
ไปทำข่าวคนจมน้ำอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยครับครับครับอย่ากลับที่หลังเรา
โอ้ยพี่ดอกเออเคยกลัวเหรอ
อย่ากลับที่หลังเจ้าหน้าที่อยู่เต็ม
ยานผีเลย
ไม่ไม่ครับ
คือมันยังเหลืออยู่เป็นสิบคันไงรถเจ้าหน้าที่นะเฮ้ยเราอย่าเป็นคนสุดท้ายเลยเหรอ
มันมันไม่ต่อกันเลยนะกลัว
วังเวงเลยนะถ้ากลับทีหลังอ่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็รอให้คนกลับหมดก่อนเขาถึงไป
เออ
ผีมันก็ไม่เลือกเลยมันหลอกหมดนะผีนะมันไม่เลือกว่าคนลาวคนไทยคนไทยคนอีสานนะ
ยิ่งกลัวมันแหละมันยิ่งหลอกเลย
นะ
สงสัยเห็ดแถวนั้นน่าจะไม่กล้าไปเลยเนาะ ออกเยอะแค่ไหนกูไม่เอาแล้วกูดูได้ทางแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหลาย
มันก็ไม่น่ากลัวหรอกเรื่องนี้
เฮ้ยเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่รู้คืออะไร
ค่อย ค่อยค่อยเก็บโอเคเอง
พูดถึงวันนี้พี่นายกินข้าวมีความสุขนะ
เดี๋ยว
เมียไม่อยู่ใช่ไหม
เอ้าเหรอผมยังไม่ได้พูดเลย
เมียไม่อยู่แล้วยิ้มเป็นเลยใช่ไหม
ก็ไม่มีใครเขาสังเกตเลยพี่ไปพูดทำไมอ่ะ
โอ้ โอ้
ผมยังไม่ได้พูดเลยนะ
วันนี้เอ็นนายกินข้าวอร่อยเนาะ
อืม
ไม่น่าพูดเลยหรอ
เพราะว่าได้ขึ้นไปหาเอ็ดนะมาอยู่ก็กินข้าวแซ่บดี
รอดแรงเหรอ
ใครจะไม่รู้เลยดูตาก็รู้
มันน่าเลย
หมดกันดีกว่าผมจะไม่พูดแล้ว
โอ้ก็ไม่ได้แล้วผมดูหมดเลย
กินข้าวอีกสักหน่อยไหม
มีเติม
ขอเติมหน่อยครับพี่มื้อเที่ยงเป็นมื้อสำคัญครับ
อะไรอะไร
เก่งมากเลย
อืมอะไรดี
เอาปิดเลยไหม
ถึงมาเสร็จดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ มื้อเที่ยงแสนอร่อยและก็แสนฮาไปด้วยกัน